สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการพับถุงพลาสติกนะคะ ให้ประโยชน์ของมันก็คือให้มีเนื้อที่จัดเก็บนะคะ เป็นระเบียบเรียบร้อยกับในครัวนะคะ เหมาะสำหรับคุณแม่บ้านทั้งหลายค่ะ วิธีทำนะคะ ก็คลี่ออกมาให้อยู่ในรูปแบบนี้นะคะ พับทบขึ้นไปค่ะ แบบนี้นะคะ อ่า พับครึ่งนะคะ ก็จะได้ออกมาในรูปแบบนี้นะคะ จากนั้นก็พับกลับไปอีกรอบนึงค่ะ สี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ จากนั้นก็หักมุมออกมาเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ แบบนี้นะคะ ม้วนไปเรื่อยๆค่ะ จนสุดปลายถุงนะคะ นี่นะคะ เหลือเศษปลายนิดนึงนะคะ ก็เอามาเหน็บตรงนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะ เพียงเท่านี้ก็จะประหยัดเนื้อที่ในการจัดเก็บนะคะ เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียวเองค่ะ